สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็เมื่อหลังจาก อี พี อี พี ที่แล้วเนาะที่แบบว่าแสนสั้น
ครับ
แล้วก็คิดว่า อี พี ก็จะแบบแสนสั้นเหมือนเดิมอีกเออแต่ถึงแม้ว่าจะสั้นแต่เราก็ยังได้เนื้อหามาบ้างอ่ะอย่างฝั่งของปีปิตงนี่ก็โดนดึงขึ้นไป
อืม ครับ อืม
เจอกับเชียนเดนเซีย แล้วก็เหมือนบอกความจริงให้รู้ว่าปีปิตงนี่แหละที่เป็นคน
ใช่
อืม
ฆ่าพ่อของเขาเ
เทียนสินจีอ่ะ
ครับ
ออแต่ว่าเหมือนรู้แค่นั้นไม่
ฮะ อืม
อืม
ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังมากไปกว่านี้เชียนเซียก็แบบโหกำลังโมโหกำลังโกรธเลย
มันก็คือบททดสอบอะเนาะ
เออของเขาเองนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ฝั่งถังซานนะครับผมก็กำลังล่าวงแหวนวิญญาณอยู่
ใช่
อันนี้ก็หนักเหมือนกัน
หนักกัน
เจอกับอ่าชื่ออะไรนะเทพพยัคฆ์อนธ
พยัคฆ์เทพยักษ์
โอทการอืม
การ ที่แบบถึงมีจะมีอายุไม่ถึงแสนปีก็ตามแต่ความสามารถคือเก่งมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไงนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในเวอร์ชันของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน
อืม
อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับผม
ตอนที่สองร้อยสี่สิบห้า
ท่านทำได้ยังไง เขาเป็นพ่อข้านะ ปีปีตง ข้าเกลียดท่านนะ ท่านไม่คู่ควรเป็นแม่ข้า แล้วยังไงล่ะ
เออ
เจ้าจะรักหรือว่าเกลียด ข้าไม่สนหรอก
เพราะนางเพราะนางก็เจอมาเยอะเหมือนกัน
อีกอย่าง ด้วยฝีมือของเจ้าตอนนี้ ทำอะไรข้าไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
เออ เอาล่ะ
งั้นเหรอ
อุ้ย
อ้าว
ถ้างั้นรสชาติของการถูกยึดอำนาจที่ด่านเจียนหลิงล่ะ เป็นยังไง ดูแล้วเหรอ ข้าเข้าใจแล้ว เชียนต้าหลิวหลอกใช้ข้า ขณะที่ข้าพยายามก่อตั้งจักรวรรดิรวมใต้ล่าให้เป็นหนึ่ง เขากลับส่งหกผู้ทำพิธีมายึดอำนาจข้าไป
อืม
ทั้งหมดนี้เพื่อเปิดทางให้เจ้าเป็นนายแท้จริงแห่งจักรวรรดิ เข้าใจช้าจังเลยนะ
อุ้ย
โลกนี้มีเพียงข้าที่จะนำจักรวรรดิวิญญาณยุทธรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งได้
เอาตีกันเอง
ส่วนท่านก็จะค่อยๆสูญเสียอำนาจที่สุดหวงแหนไปทีละอย่าง จะได้รู้ว่ารสชาติความเจ็บมันเป็นยังไง <laughs> เด็กโง่ เชียนรุ่นเสวีย ตอนนี้เฮ่าเทียนเข้ามาช่วยเหลือเทียนโต อาศัยผู้ทำพิธีไม่กี่คนคิดว่าจะรับมือได้เหรอ หากไม่มีความช่วยเหลือของข้า ใช้แค่ฝีมือของเจ้าล้วนๆ คงสู้ถังซานไม่ได้ด้วยซ้ำ
อ่า
จี้ปมละ
จะได้แบบร่วมมือกัน
ไม่มีท่าน ข้าก็เอาชนะถังซานได้
เออ
คอยดูก็แล้วกัน
เชิดไปเลย
<laughs> งั้นมาดูสิว่า จะเอาชนะข้าได้ไหม
เอาเออฉากกันเองว่าแม่ลูก
เออ
เขตแดนมรณะ
เออ มา
เขตแดนทูตสวรรค์
เออเขตแดนเออปล่อยออกมา
เออ
เออ
ไปกันไปเลย
ลืมไปหรือเปล่าว่าเธอก็แพ้ถังซานหลายรอบเหมือนกันนะพี่ปิโต
แพ้บ่อยด้วย
ใช่
ก็ต้องร่วมมือกันไง
เออ
เออ
เออ หยิกหัวเหรอโอ้
เอ้ ยหยิกหลัง
หยุมเลย
เออ
แต่น่าจะแต่น่าจะยังสู้ไม่ได้ว่ะ
ฝีมือพอพอเขาเหวี่ยงได้แต่ลูกเล่นน่ะจะยังสู้ปีตรง
เนาะ
พี่ปิโตมีตั้งสิบแปดวงแหวน
ไม่ได้
โอ้ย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 
เออ อย่านะ เออ เปิดเลยเออ ยังไงเรามันตัวแม่ตัว
ตบ
ทักษะที่แปด
มัมตัวมันดา
แสงแรก
แสงแดง
ทักษะที่แปดแห่งจักรพรรดิแมงมุมมรณะจักรพรรดิแมงมุมแยกร่าง
จะสวยวะ โอ้โอ้โห
อีนี่อีนี่ลูกเล่นเขาเยอะ
นี่เขาเยอะ
ใช่
เออ
โอ้โหหน้าหลัง เอออ่ะเออ
ปากเออเออเข้าไปเออสู้ไป
เออ นึกว่าแบดมินตัน
<laughs> เออ
ฝีมือของเจ้าถึงแค่ระดับนี้เองเหรอ ทักษะที่แปดแห่งจักรพรรดิแมงมุมฉีกวิญญาณ เป็นตายช่างสวิน
เออเออเลิศ
เนี่ยถังซานเขาผ่านมาหมดแล้วนะ
เออ
โอ้
อุ้ย
ย
โดนพิษอะ
ข้าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดแพ้ให้นาง ยิ่งไม่มีวัน
เอออย่าไปยอม
เออ เชิดเข้าไว้ลูก ชอบว่ะแม่ลูกตบกันเอง อืม
เขาเกลียดกันอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ใส่เลือดเหรอ
อืม
แล้วไง
ปีปีไปตรงมันเกลียดพวกทูตสวรรค์อยู่ละ
อืม
เออ
นี่ก็ยากเหมือนกัน
นี่ก็ยากเหมือนกัน
งานใหญ่
ซ่อนปราณตัวเองระหว่างที่สู้อย่างเชิงได้เป็นสัตว์ที่เจ้าเล่ห์จริงๆจากนี้ไป ข้าจะต้องบีบให้มันใช้ทักษะให้ได้ไม่งั้นข้าจะถูกมันชักนำให้หลงกล ทักษะที่สามโซ่ตรวนใยแมงมุม
ผมไม่ได้เห็นนานละ
หนีเลยไม่ง่ายนักหรอก
เออมันไม่ง่ายนะเว้ย ปาด
โอ้โห
การตัดด้วยธาตุลมและการกัดกร่อนด้วยธาตุมาร ทำลายใยแมงมุมที่ทนกว่าจักรพรรดิเงินครามได้เป็นเท่าตัว
อืม
โอ้โห
มีธาตุสายฟ้าด้วยเหรอ
ของเขาแรง
แย่ละพลังจิตสำรวจถูกทำลายในพริบตา
โอ้โห เอาเรื่อง
เอาเรื่องเนี่ยเอาเรื่องจริง
ทักษะกระดูกวิญญาณหาสายปีศาจ วานเพชรฆาตเที่ยวแหลกสังหาร
เอาละได้ไหม ปัง
การโจมตีของข้าไม่เข้าเป้า
โอ้โห
อืมหลบทัน
มันไว
กลัวมันไม่ตอบโต้ข้าจึงตั้งใจทำพลาดเพื่อล่อให้มันใช้ทักษะ
โอ้ ถังซานหล่อมากกินนี่
พอมันโจมตีก็จะมีช่องให้ข้าล็อกเป้าได้ฤทธิเดชวานเพชฌฆาตปีศาจเงินคราม โดนแล้ว
โดนแล้ว
มันจะมึนงงสามวิ
โหแล้ว
เฮ้ย
ปังปังดิ
เออ
เออ เป็นไรไหม
ผมมีเกาะกันอีก
โอ้
ลมปราณชั่วร้ายมากธาตุมารธาตุลมธาตุสายฟ้าสามธาตุรวมในร่างเดียวรับมือยากจริงๆทำไมมันต้านค้อนห้าวเทียนข้าได้
โห ปาด
อย่างนี้นี่เอง ลมหายใจสีดำที่มันพ่นออกมาคงช่วยป้องกันมันคาดการณ์ได้แม่นยำแถมสร้างสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม เทียบเท่าวิญญาจารย์สายควบคุมเก่งๆไม่มีผิด
โอ้
โอ้โห
การโจมตีของมันแฝงด้วยไอมารที่รุนแรงพิสดารยิ่งนัก ไม่มีโอกาสอีกไม่ได้ สิบสามส่วนตรีศูนย์กระบวนที่หนึ่งคลื่นลมไร้สิ้นสุด
อืม
เจ้านี่ร้ายกาจมาก จะถูกเขตแดนกัดกร่อนไม่ได้สิบสามส่วนตรีศูนย์กระบวนที่สองลอยชายพันปี
โอ้ย
อุ้ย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 วางน้ำมนต์ว่ะ เอาละเอาละยังไง
หลุดเว้ย
โคตรอึด
ธาตุลมธาตุสายฟ้าธาตุไม้ภาษาโจมตี
ว้า
แดกแมมอืม
การฝึกของเจ้าด้อยกว่าข้าไม่ใช่น้อยถึงจะมีพรสวรรค์เหนือกว่าแต่ยังไงก็ต้านทักษะเทพข้าไม่ได้เจ้าบาดเจ็บแล้ว
เออเออ มาเจ็บแล้ว
งั้นข้าจะรวมพลังจัดการเจ้าในคราวเดียว
เออ เฮ้ย
อุ้ย ปาด
วงเล็บเทพเชือกช้างฟ้ามรกต
โอ้โห
ฮะ
เป็นแบบสโลว์เลย
เออสโลว์อ่ะช้า
โอ้ยไม่มีหาง
อุ้ย ยังไง
ยังไง โอ้โหเอาเรื่อง
เออพอตัว บอกว่ากูด้อยเหรอ
เออ อะไรวะ
ค่อยๆดับลงอ่ะ
อ้าว
โอ้โห มืดเอ้า
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
เออเออเออ
เฮ้ย
ข้าติดกับแล้ว
เอ้า
เอ้า
เอาเอา
เออ
พิสูจน์รุ่นมืออีก
อะไรเนี่ยเขตแดนที่สองของมันเลย
อะไรวะ
โอ้โหเกินไปไหม
แบ็คโฮลเหรอ
อืมเข้าไปด้วย
เกินไปไหม
อุ้ยหลุดมาในนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
เทพยักษ์มารอนธการฉลาดมากคิดเล่นงานข้าตลอดพอข้าใช้ทักษะส่งพลังติดต่อกันชั่วขณะที่พลังวิญญาณเกิดช่องว่าง มันก็ระเบิดพลังทั้งหมดออกมาและข้าไม่ควรใช้ทักษะของต้าหมิงที่มันอาจคุ้นเคยโจมตี
อืม
สุดท้ายอย่าประมาทหางโค้งมารของมัน
เหมือนโดนดึงเข้ามาสู้ในแบบว่าเขตของมันอะ
เออเนี่ย ของมันอ่ะ
พบกับอนธการมันอารีนา
มันถูกดึงเข้ามาในเขตแดนของตัวเองด้วยเหรอ
เออเคลียร์ได้ทางมันเอง โอ้ย โหดจัดเลยตัวนี้ เอ้า มีค้อนอยู่
ว้าว
ข้างหลังข้างหลัง
ขอต้อนรับสู่สนามประลองชี
นั่นไง
เมื่ออีกฝ่ายตาย การต่อสู้ที่เดิมพันด้วยชีวิตนี้จึงจะยุติและออกจากห้วงมิติได้
โอ้ อารีนาเลยเว้ย
จริงอนธการมารีนาเอ้ยอารีนา
อืม อารีนา อะไรอ่ะ
เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
อยากทานมื้อค่ำกับข้าไหมสแกน คิว อาร์ Code นี้ตัวอย่างต้องห้าม spoil หนึ่งเดียว
โดนทุบหลังนะ
ภาพพักหน้าจอล้วนรอเจ้าอยู่
โอ้
ของรางวัลสุดพิเศษ
จูชิงมาเร็ว
สแกนเร็ว ข้าจะรอที่ WeChat นะอ๋ออ๋อ
นี่
เออ
เออ
จูชิงจูชิงอย่าเข้าใจผิดถ่ายโฆษณาอยู่
อ๋อถ่ายโฆษณา
ที่สัญญากันนะอ๋ออ๋อ
โอ้โห
โอ้โห แม่ตะกี้เห็น end credit ช่วงท้ายตัว
อ่ะฮะ
อ่า
ใหม่นะของพี่ใต้
ใช่
อืม
โดนหยิกหูอีกแล้ว ก่อนหน้านี้สมัยนู้นโดนก็โดน
ก็โดนไปแล้วรอบหนึ่ง
เพราะว่าแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็คือเอาอีกแล้วไปชวนสาวมาสแกน คิว อาร์ Code
เขาบอกไปถ่ายโฆษณ
อ่า
ถ่ายโฆษณา
า
ใช่
เออโดนหยิกหูไปเลยเออนะนะครับอ่ะแต่มาที่พูดมาพูดถึงเรื่องของเนื้อเรื่องหลักของเราใน
เออ
อี พี นี้กันก็โหมันสองฝั่งเลยนะ
อือฮึ
อืม
ใช่
ของฝั่งปีปีตงกับชินเซียนนี่คือแม่ลูกตบตีกันสุดฤทธิ์
อ่ะฮะ
เอง
ไม่สนใจแล้วสายเลือดจริงหรือเปล่าไม่สนใจ
อืม
อืม
รู้เพียงแต่ว่าตอนนี้เหมือนเป็นบททดสอบของชินเซียที่พอรู้เรื่องราวที่แบบว่าแม่ตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบฆ่า
อืม
ครับพ่อ
พ่ออีก ก็เลยยิ่งโกรธและยิ่งโดนยั่วยุอีกว่าแบบว่านี่น่ะเหรอแบบผู้สืบทอดที่จะมาแบบมามา
อืม
มา
เออ
แทนตำแหน่งของฉัน
ขึ้นมาแทนข้าเออ
ฝีมือได้แค่นี้เองเหรอเจ้าเด็กคนนี้อะไรอย่างนี้
เออ แล้วไง
ใช
ตอนข่าวตอนที่บอกว่าเจ้าเป็นคนขับพ่อค่ะแล้วไง
เอ่อแล้วไง
ไม่กลัวไม่กลัว
แล้วไง
คือแบบอืม
ก็แซ่บพอตัวแหละเพราะว่ากว่าจะถึงจุดนี้ได้ก็ต้องยอมรับว่าตรงเขาปีปีโตเขาผ่านเลยมาเยอะมาก
อ่า
อ่า
แถม story ของของเขานี่ก็มันก็ค่อนข้างที่จะ dark
ก็โหดร้ายเออ
เออโหดร้ายกับเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่เบาอ่ะเออแล้วก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งบททดสอบให้กับเชนเซียเหมือนกันว่า
อืม
ใช่
จะผ่านไปได้ไหมโอเค
แล้วจะต้องจัดการกับครั้งเนี้ยทดสอบครั้งเนี้ยยังไง
เออ
อืม
ยังไง
ต้องสู้กันให้ชนะไปข้างหนึ่งเลยหรือ
เออไหม
ใช่
สุดท้ายต้องร่วมมือกันหรือยังไงเออ
แต่ถ้าดูจากตรงนี้ก็ต้องร่วมมือกันนะเพราะว่าเหมือนก็ยังเป็นกองทัพเดียวกันกันอยู่ใช่ปะ
เออ
อืมจักรวรรดิวิญญาณยุทธ
แต่ว่าเมื่อกี้ตัว ของด้วยความโมโหของตัวเชอร์เดนเสียเขาก็บอกว่าไม่ใช่ท่านหรอกที่จะมาแบบว่าเป็นคนแบบว่ารวมจักรวรรดิที่เป็นหนึ่งแผ่นเดียวกันอะไร
อืม เออ
ใช่
อย่างเงี้ยต้องแบบเป็นข้าเท่านั้นแบบเหมือนคนอย่างท่านไม่คู่ควร
ใช่เพราะว่า
แล้ว
เออ
ไม่ใช่พวกทูตสวรรค์อะไรอย่างนี้
เมื่อ เมื่ออีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าโอ้ความสามารถอย่างเจ้าเหรอแบบว่าสู้ถังซานได้หรอกมันต้องมีฉันนี่เออ
ใช่ ฉันนี่แพ้ถังซานมาหลายรอบแล้ว
ถังซานมารอบแล้วเออมันก็เลยเป็นพอยไงว่าแบบว่าอ้าวถ้าถ้าแยกกันไปสู้เดี่ยวๆอาจจะไม่ชนะถังซานเพราะฉะนั้นต้องทำไงล่ะก็
ใช่
ต้องร่วมมือกัน
ต้องร่วมมือกันไงเออ
อืม
เออแต่ตอนนี้ตอนนี้เขานั่งตีกันอยู่เดี๋ยวต้องใช้ให้เวลาเขาหน่อย
เออเพราะ มันคือความแค้นส่วนตัวอยู่ตอนนี้
ใช่
เออให้เวลาเขาหน่อยในการที่จะแบบว่าทำเข้าใจกัน
เออ
อ่า
เออต้องรอดูว่าเป็นยังไงแต่ก็สนุกดีนะ
สนุกสนุก
ด้วยความที่เราเราก็รู้ว่าเขาเป็นตัวร้ายทั้งคู่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
เราเลยดูดูด้วยความที่แบบปล่อยปล่อยปล่อยจอยปล่อย feel
ก็เพราะเขา
อืม
ก็ไม่ได้เชียร์ใครเขาเดียวคนหนึ่ง
เป็นตัวเพราะว่าเขาเป็นสองคนที่ตีกันเองอยู่
เออ
ใช่
ฝั่งเดียวกันที่ตีกันเอง
ใช่เราก็เลยแบบเออเอาเลยเออตบเลยเออเอาเลยหยิกหลังหยุมหัวเลยเอาเต็มที่
เออเอาเลยเอาเลย
เออ
เลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามองด้วยความสามารถตอนนี้ก็คือเหมือนปีโตความสามารถเยอะกว่า
เหนือกว่า
ลูกเล่นเยอะด้วย
อะไรเงี้ยเออลูกเล่นเยอะกว่าอะไร
ใช่
เออมีอย่างที่กี้บอกมีหลายวงแหวนใช่ปะ
เงี้ยเออ
เนี่ย
กับ
อืม
ส่องวิญญาณ
สอง
ก็
ยุทธ
ฝั่ง
สองยันยุทธไงสองฝั่งเออ
มีสิบแปดวงแหวนเออวงแหวนละเก้า
ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าแต่ก็นั่นแหละด้วยความที่เชลเซียเขาก็เป็นผู้สืบทอดแล้วไง
เมื่อกี้เขาก็บอกว่าไม่ยอมหรอกค่ะจะไม่ยอมแพ้ท่าน
อืม
เออไม่ยอมเราก็จะยอมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยเออก็จะดูว่าเขาจะจัดการกันยังไงเออ
เออต้องรอดูของคู่นี้เนาะนะครับอ่ะสองอีกฝั่งหนึ่งก็หัวนี้ก็
อ่ะฮะ
มัน
ดุเดือด
โอ
มาก
้
มากใครจะไปคิดว่าเทพพยัคฆ์อุทการมันจะเก่งขนาดนี้
ยากกว่าที่คิด
อืม
ใช่ตอนแรกคิดว่าจบแล้วเนาะไอตอนที่จังหวะที่เหมือนทำให้ slow ใช่ป่ะเออแล้วก็คิดว่าแบบน่าจะจบตรงนั้นไม่จบ
เออ เจ็บเออบาดเจ็บอืม ไม่จบ
อืม
ที่มันเหมือนเอาหางตัวเองมาจะมา
เออก็คือทำลายเออ
มาจะมาฉกใช่ไหม แล้วสักพักหนึ่งก็แบบพอเขาเรียกว่าอะไรนะพระจันทร์อะไรนะ
อารมณ์มันเหมือน
สุริยุปราคาเหรอหรือจันจันทรุคาตจันทรคาตวะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นดวงจันทร์มันจะเป็นจันทรุปแต่ว่า
จะทะลุ
อ่า
จริงๆมันก็เปรียบเสมือนเป็น เขตแดนที่สอง
ใช่
ของเทพยักษ์
อืม
ที่มันเหมือนแบบใช้ความมืด
อนธการ เออก็คือแบบดูดเข้าไปปุ๊บเพื่อเป็นเหมือนเป็นเขตแดนของ
อ่า
ของตัวเอง
ตัวเองเป็นพื้นที่ก็
อ่า
ใช่
คือเหมือนที่พูดเลยคือมันเป็น arena ที่เอาไว้ทำการแข่งขัน
เอาไปสังหาร
ตอนแรกที่พูดเล่นๆ
เออว่าแบบว่าอุ๊ย
แต่มันเพราะมันเหมือนจริง
อนธการ arena หรือเปล่า
เออมันเป็นลานประลอง
เออแล้ว
เออมันเป็น
เออ
ประลอง
แบบลานประลองอะไรเงี้ยเออ
เออพอเกิดเอ็ม ซี พูดปุ๊บยินดีต้อนรับเข้าสู่
เออดีต้อนรับบอกองค์ใช่ละ
<laughs> แม่งมีเอ็ม
ใช่ละ
ซี ด้วย
เอ็มซีด้วย
อ่ะ
ชอบ
กูชอบมาก
จริงคือแบบว่าเฮ้ยแกแกเท่เกินอ่ะแกสามารถสร้าง
ให้เกิน
เอ็ม ซี ในเขตแดนแกได้
ใช
ใช่
ด้วยอ่ะ
่แต่ว่ามันก็มีแบบกฎขึ้นมาไงแบบว่าก็คือต้องสู้ให้ถึงที่สุด
เออ ก็คือต้องชนะอ่ะอืม
เออต้องตายเออต้อง
ใช่ผู้ชนะเท่านั้นที่จะแบบสามารถ
ออกไปจากเขตแดน
ออกไปได้
ออกจากนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูแหละว่าแบบถังซานจะยังไงเพราะแต่ว่าไม่ได้เอาไอ้นั่นมาด้วยนะ
นี้ได้เออ อืม
ตีศูนย์
มันหลุดมือ
เออตีสูตรไม่ได้มาด้วย
ตีศูนย์รุดมือใช่
มีแค่ค้อนแค่อันเดียวจะสู้ไหวไหมเออต้องไปรอ
ใช่
อืม
ติดตามมันต่ออีกทีหนึ่งนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
ครับ
Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ